สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับที่ทีม AI Paper ครับสามารถชนะ High Pass ไปได้ 3-2 เซตนะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆครับเพราะว่าวันนี้ โมเมทำผลงานได้ดีมากๆเพื่อนๆโอ๊กว่าวันนี้ถ้า High Pass สามารถเอาชนะไปได้นะโมเมมีสิทธิ์ MVP สูงมากๆครับโอ๊กว่าเกิน 70% เลยด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายครับกลายเป็น AI Paper เอาชนะไปได้ 3-2 เซตครับแม่มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับพูดกันตรงๆว่าโอ๊กว่าวิธีการเล่นวิธีอะไรแบบนี้ทำได้ดีนะในส่วนของทางด้าน High Pass นะครับเพียงแต่ว่า 3 เซตสุดท้ายครับได้พลาดพลั้งไปอันเนี้ยแหมถือว่าเป็นสิ่งที่ท้ายเซตจะต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับทางด้านของ High Pass นะครับซึ่งแหมบอกได้เลยว่าน่าเสียดายสุดๆอ่ะเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเพิ่งจบไปสดร้อนๆเลยนะครับโคโววีลีกเกมการเจอกันระหว่าง High Pass กับ AI Paper วันนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญพอสมควรนะครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้รุ้นอะไรแล้วแต่ว่าในเรื่องของศักดิ์ศรีในเรื่องของชัยชนะเนี่ยทั้งสองทีมก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับซึ่งแน่นอนครับเกมในเซตแรกและเซตที่2นะครับเป็นของ High Pass นะซึ่งทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะไป 25-23 และ 26-24 ซึ่งมันดูใกล้เคียงกันมากๆครับในเซต1เซต2แต่ว่า High Pass มีความนิ่งกว่าและวันนี้ครับ key player คนสำคัญนะคือโดยปกติแล้วเนี่ย High Pass จะมีบูกิริสที่เป็นเขาเรียกว่า key player ตัวหลักอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ครับโมเมทำผลงานได้โคตรดีเพื่อนๆเซต1เซต2นะครับตีกระจายรับบอลแรกก็ดีเรียกว่าทำผลงานได้ดีมากๆทำให้เอาชนะไปได้เซต1เซต2ส่วนเซตที่3เซตที่4ครับจริงๆแล้วผลงานก็ใกล้เคียงกันนะเพียงแต่ว่าในช่วงในท้ายเซตครับ AI Paper นิ่งกว่าครับ High Pass กลับกลายเป็นทีมที่ไม่นิ่งไปครับในช่วงในท้ายเซตทำให้แพ้ไป 25-22 27-25 และไปลุ้นกันในเซตที่5และเซตที่5ครับเหมือนโมเมนตัมมันเหวี่ยงไปทาง AI Paper แล้วเพื่อนๆกลายว่า AI Paper ก็สามารถชนะไปได้ 15-9 โดยรวมแล้ววันนี้ครับ High Pass จะพูดว่ายังไงอ่ะ ต้องใช้คำว่าไม่นิ่งเพื่อนๆ คือช่วงที่ใจมาบอลแรกได้การโจมตีได้ทุกอย่างมาหมดแต่พอใจไม่มาบอลแรกไม่ได้การโจมตีมีปัญหานะครับและอีกอย่างหนึ่งที่โอ๊กมองว่าโอ๊กว่า High Pass ขาดความหลากหลายคือยกให้บูกิริตอย่างเดียวเลยเพื่อนๆคือโมเมเนี่ยยกให้น้อยมากนะวันนี้ โมเมยกให้น้อยมากนะครับในมุมมองของโอ๊กแต่ยกให้น้อยเนี่ยโมเมก็10แต้ม up นะเท่าที่โอ๊กนับเนี่ยกับเพื่อนๆที่ดูในไลฟ์นะครับก็ประมาณ14แต้มนะครับอันนี้คือการนับนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูข้อมูลสถิติออกมาจริงๆว่าจะเป็นอย่างไรแต่เท่าที่นับกันเนี่ยประมาณ14แต้มโดยประมาณนั้นเพื่อนเดี๋ยวต้องรอสถิติอีกทีเนาะซึ่งโมเมครับเป็นคนที่ตีคมมากวันนี้แต่ว่าได้รับการยกให้น้อยไปหน่อย ในมุมมองของโอ๊กนะเขายกให้บูกิริตเยอะเกินไปครับถามว่ายกให้บูกิริตเนี่ยได้ความชัวร์ไหมโอเคแหละได้ความชัวร์เพื่อนๆแต่ว่า พอลากไปเซตที่ 3 เซตที่ 4 เซตที่ 5 เนี่ยบูกิริสก็ไม่ไหวครับ เพราะว่าตอนนี้แข่งกันมา 30 เกมแล้วเนี่ย แข่งกันมา 30 กว่าเกมแล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ร่างกายของบูกิริสเนี่ยจะยืนระยะไหวยันเซต3เซต4เซต5ถ้าตีอยู่คนเดียวแบบนี้ เพราะฉะนั้นอุ๊กมองว่า ยกย้ำไปนิดนึง ย้ำไปที่บูกิริสเยอะไปหน่อยโอ๊กว่าถ้ากระจายแต้มกันตีเนี่ยยังพอมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าพอยกให้บูกิริสเยอะๆ ฝั่งนู้นเขาจับทางได้ก็ลำบากครับ ซึ่งที่โอ๊กเสียดายมากๆเลยก็คือวันนี้โมเมตีได้ โมเมตีดีโอ๊กว่าถ้ายกให้โมเมบ่อยๆกว่านี้โอ๊กว่าโมเมทำได้นะ เพียงแต่ว่าโอกาสของโมเมในแต่ละเซตอะไรแบบนี้ยกให้น้อยไปนิดนึง สุดท้ายฝั่งนู้นจับทางได้มันก็กลายเป็นฝั่งเราที่พ่ายแพ้ไปนะครับ ส่วนเจาะลึกผลงานของโมเมวันนี้นะครับ เกมรับดีเกมรุกดีดีทั้งหมดเลยวันนี้เนียนตามากๆนะครับโอ๊กเนี่ยโคตรเสียดายเนี่ยพากไปก็พูดกับเพื่อนๆไปนะว่าโอ้โหเสียดายจริงๆ เพราะว่าโมเมเองครับถ้าวันนี้ชนะเนี่ยโอกาส MVP สูงครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นคนที่ตีดีมากนะครับตีดีเกมรับดีวันนี้เรียกว่าเนียนมากๆในวิธีการเล่นนะครับแหมน่าเสียดายจริงๆน่าเสียดายจริงๆนะครับทีนี้เราไปดูในเรื่องของตารางคะแนนกันสักนิดนึง ตารางคะแนนก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเขาเรียกว่าการได้ลุ้นอะไรกันสักมากมายเนาะก็เป็นทางด้านของ AI Paper ครับขยับขึ้นมามี 10 แต้มส่วน High Pass เนี่ยมี 33 อันดับ 5 ก็เป็น IBK เนาะ44 ไล่ขึ้นไป GS 45 Red Spark 50 ฮึงกุ๊ก 67 นะครับฮุนได 69 ก็ว่ากันไปตรงนั้นเนาะแต่ว่าก็แอบเสียดายอย่างเดียวตรงนี้เลยครับทางด้านของ High Pass แหมถ้ายกให้ทางด้านของโมเมบ่อยๆหน่อยเนี่ยโอ๊กว่าได้เสียนะครับแต่ว่าก็ว่ากันไปนะครับก็พ่ายแพ้ไปแล้วทางด้านของ AI Paper ก็ปลดล็อกนะชนะมานัดที่ 3 ได้สักทีครับหลังจากที่ไม่ได้ชนะมานานเหลือเกินนะฮะส่วนในวันพรุ่งนี้ครับโคเวอร์วีลีกจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างทางด้านของเลสปาร์กกับฮึงกุ๊กเนาะไม่ได้มีการแข่งขันที่มีนักกีฬาไทยนะครับแต่ว่าเราก็เชียร์ฮึงกุ๊กไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าองค์มองว่าฮึงกุ๊กต่อให้ขึ้นนำฮุนไดเนี่ยฮุนไดยังไงก็เข้ารอบอยู่แล้ว ส่วนทางด้านของเลสปาร์กเนี่ยปล่อยไว้ไม่ได้ปล่อยให้ชนะฮึงกุ๊กไม่ได้ครับต้องเป็นฮึงกุ๊กที่ชนะเท่านั้นเนาะถึงจะเป็นผลดีต่อทั้ง GS Caltex แล้วก็ IBK นะครับส่วนในวันอาทิตย์ก็เป็น GS Caltex ครับจะเจอกับ IBK อันเนี้ยลำบากใจอย่างเราอีกแล้วครับไม่รู้จะเชียร์ใครกับตันผู้หรือดารินดีเอาดูเอามันกันแล้วกันนะครับในวันอาทิตย์เนาะแล้ววันที่ 27 ก็มีทางด้านไฮพาร์ทเจอกับเลสปาร์คตามที่โอขึ้นให้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับแหมเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับแหมต้องบอกเลยว่าน่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆครับเพื่อนๆในเกมวันนี้เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจโมเมกันไปครับถึงแม้ว่าเราจะแพ้เราจะเสียดายก็จริงที่ไฮพาร์ทแพ้แต่วันนี้โมเมเล่นโคตรดีปรบมือดังๆให้เลยครับคือเล่นดีมากๆนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย